ยายกะต่าใหญ่สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันอยู่ป่าคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกจ้ะ มาแต่เช้ามืดแหละพี่น้อง ฝนตก ที่นี่ก็ถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งบ่ได้เนาะจ้าเนาะ เก็บได้หลายเติบแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ ไป สิเริ่มถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งแล้วจ้า ไปเบิ่งนำกันเนาะจ้าเนาะว่าสิได้เห็ดหลายปานใดเนาะมื้อนี้เนาะ ฝนตกพายุเข้าพี่น้อง ฝนตกตั้งเบิดคืนเลยล่ะว่าซั่น ตกแรงนำมาฮอดป่าก็ฝนตกว่าแต่สิบ่ได้เห็ดปานใดก็ได้แหน่อยู่จ้ะ เห็ดผึ้งเขางามงามพี่น้อง ไป ไปเบิ่งไปเก็บเห็ดดอกนี้นำกันพี่น้องจ้า โอ้ย เห็ดผึ้งสาดพี่น้อง กำลังงามเลย กำลังเอาเตาะเลย สาวสิบแปดเลยพี่น้อง นี่สิเอาเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งด่างแหออกมาให้พี่น้องเบิ่ง นี่ ขมๆแหน่แซ่บยำปุดๆปานหยังพี่น้องเอ้ย ลองซิมเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ไผบ่เคยกินเด้อ แกงแซ่บปานหยังล่ะพี่น้อง หวานจ๊วย เห็ดผึ้งเขาจ้ะพี่น้อง ดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า ใส่กระตากันจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เราก็ได้หลายเติบแล้วเด้อ มาดดอกใหญ่งามงามพี่น้อง มีแต่ดอกงามๆจ้ะมื้อนี้ มื้อวานนี้ดอกเฒ่ากว่านี้ ดอกนี้บานแต่งามอยู่จ้ะ เห็ดก็ออกหลายหลายเด้พี่น้อง เนี่ยดอกเห็ดพี่น้องจ้า อุ้ยงามคักพี่น้อง เบิ่งแหน่ อุ้ย งามงามพี่น้อง พู้นดอกหนึ่งสิพาไปเอา เดี๋ยวพาไปเอาเนาะจ้ะ นี่ดอกนี้จ้ะพี่น้อง งามบ่ คักบ่ มื้อนี้ยายกะต่าใหญ่ ได้เห็ดผึ้งเขางามๆเลยจ้า เห็ดผึ้งสาดพี่น้อง ขายาวๆจ้ะ พู้นดอกหนึ่ง ล้มตะงางอยู่ ไปสิพาไปเอา โอ้ย เป็นหยังน้อคือจั่งบ่ทันเฒ่าคือล้ม ทรงนี้บ่ สองดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้อง ป่าก็กำลังออกพี่น้อง เมื่อวานเป็นจีๆอยู่ มื้อนี้คือเห็นห่างๆหนึ่งนะฮึ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ถูกฝนซ้ำเบิด เห็ดดอกงามๆก็ได้ เหลือใจเด้เนาะ ดอกนี้เป็นจั่งใดแหน่ บานแป่งแซงคือกันล่ะพี่น้อง เห็ดผึ้งเขาจ้ะ งามๆเลยพี่น้องจ้า เห็ดผึ้งสาดจ้ะพี่น้อง ขายาวทรงลงอีกแล้ว นี่ หักขาหักแข้งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ยดอกนี้งามคักพี่น้อง ปาดปิโถ ไป ตัดขาตัดแข้งให้เรียบร้อยแล้วพี่น้อง ปาดงามคักจ้ะ ปาดพี่น้อง มื้อวานก็มาส่องคือบ่เห็นแหมฮึ จนได้บานแปะแปงแซงเลยนี่ สองดอกพุ่นเด้พี่น้องพี่ดอกหนึ่ง ปาดปิโถเอ้ย ดอกนี้ใส่กระตาก่อนพี่น้อง ตายกล่องยายกระต่ายใหญ่มั่วละพี่น้องเอ้ย ฝนตกถึกหน้ากล้องพี่น้อง ฝนตกถึกเลนกล้องขออภัยหลายเด้อจ้ะพี่น้องเอ้ย หยดน้ำเกาะกับปานนั้น ถือกล้องเลาะป่าตำซาตำทรายพี่น้อง เห็ดผึ้งขาวดอกงามๆพี่น้อง เปิดใบตองกะล่มแป้งแซงเลย นั่นโอ้ยมีแนวกินขาเพิ่นจ้ะพี่น้อง ดอกแข็งแกแดเลยจ้ะ บ่ถือฝน เห็ดชนิดนี้บ้านพี่น้องเอิ้นเห็ดหยังเนาะจ้ะ กินได้เด้อพี่น้องเด้อ รสชาติเพิ่นก็สิ คล้ายๆกันกับเห็ด ขาวดินนี่แหละพี่น้อง ไปเก็บใส่กระตากันบ้านบ่ได้ย่างมาฮอดทั้งผีพี่น้อง เพิ่นได้บานจ้อยพี่น้องเอ้ย เอาแซ่บคือเก่านั่นจ้ะ เห็ดผึ้งแหย่พี่น้อง แกงแซ่บๆ พี่ดอกหนึ่งพี่น้อง ดอกน้อยๆแต่แกงแซ่บ เบิดใหญ่แล้วล่ะจ้ะ ดอกนี้เป็นจั่งใดพี่น้อง เพิ่นเฝ้าอยู่อีกต่างหาก โอ้ยสองดอกเด้อพี่น้อง สองดอกน้อยๆ นั่น ดอกนี้เกือบแม่นเหยียบพี่น้อง ข้ามไปเก็บดอกเมื่อกี้นี่ล่ะ เกือบไปเกือบมุน มื้อวานก็ย่างมาแถวนี้เลยพี่น้องบ่เห็นเห็ดผึ้งจักดอกแหม มื้อนี้บานแป้งแซงเบิดล่ะออกห่างบ่ได้บ่เห็นเนาะจ้ะพี่น้อง บานแป้งแซง พี่น้องแนมเห็นดอกเห็ดบ่จ้ะ นี่สีปานใบตองพี่น้องโอ้ย มันคือสิแนมเห็นเนาะ คันแนมบ่เห็นนี่เจ้าสิเฒ่าถิ่มได้นี่พี่น้อง จ้า ได้ดอกนุ่มๆเพิ่นอยู่จ้านี่ เห็ดผึ้งแหย่ สองดอกพี่น้อง ออกเป็นหมู่ดอกใหญ่ใหญ่เด้พี่น้อง แต่ว่าบ่ค่อยได้เก็บปานใดจ้ะ แล่นหาแต่เห็ดผึ้งพี่น้อง เก็บไปก่อนไปแกงใส่กันเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้อง มาเก็บเห็ดนำกันมาเด้อ เห็ดผึ้งซาดงามๆพี่น้อง กำลังออกพี่น้อง เห็ดหมู่นี่มื้อวานก็เก็บไปแล้วเด้พี่น้อง ตัวนี้เพิ่นใหญ่ขึ้นมาใหม่อีกจ้ะ นี่ มื้อวานก็เก็บไปแล้วจ้ะพี่น้อง ตัวนี้มันเหลือ เห็ดผึ้งหวานจ้ะ เห็ดขี้ไก่เดือนพี่น้อง เป็นเห็ดระโงกสายพันธุ์หนึ่งจ้ะ รสชาติก็คือกันกับเห็ดระโงกนั่นล่ะจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งจ้ะ ดอกอื่นเพิ่นอันนี้เบิดแล้ว เพิ่นบานแป้งแซงเบิดแล้วจ้ะ เห็ดผึ้งสาดพี่น้อง เห็ดผึ้งขาวออกอยู่ในกอหน่อไม้น้ำพี่น้อง จ้ะ นี่ดอกหนึ่งจ้ะงามๆเลย เห็ดผึ้งแหย่ดอกนุ่มๆเลยจ้ะ อีกดอกหนึ่งพี่น้อง แกงแซ่บแซ่บพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดนำกันมา ยามเห็ดออกหลายๆอยากให้พี่อยากให้น้องมาเก็บม่วนๆนำกันเด้อ ผึ้งสาดงามๆจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งแหย่จ้ะพี่น้องสองดอกจ้ะ หักขาหักแข้งเรียบร้อยพี่น้อง ใส่กระตาก่อนจ้ะ เอาไปตองปกไว้กันฝนพี่น้อง มาเบิ่งเห็ดหยังบาดนี้ นี่ เห็ดผึ้งสาดจ้ะพี่น้อง เห็ดผึ้งสาดหมู่นี้มีอยู่สี่ดอก เก็บไปแล้วว่างหั้นนี่ ดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง เมื่อเมื่อดอกหนึ่งน้อยๆบาดนี้ นี่พี่น้อง เวิ้งนี่เพิ่นออกเห็ดผึ้งหวานดอกใหญ่ๆดีดีเด้พี่น้อง ปีนั้นได้ยี่สิบสามสิบดอกเลย มื้อวานก็มาส่องแต่บ่พ้อพี่น้อง นี่มื้อนี้เห็นสอดมาแล้วสองดอกจ้ะพี่น้อง พู้นอยู่ทางพู้นดอกหนึ่งทางหน้าดอกหนึ่งเดี๋ยวพาไปเก็บจ้ะ งามๆนะพี่น้อง เห็ดผึ้งสาดอยู่ใกล้กลัวมาเอาดอกนี้ก่อนพี่น้องใส่ราคาอยู่ไสล่ะไกลแท้ นี่ ดอกนุ่มๆเลยจ้ะ ดอกนี้ดอกเห็นไหมจ้ะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งอยู่ทางพู้นจ้ะดอกใหญ่งามอยู่ เห็ดผึ้งหวาน ดอกงามๆพี่น้อง พู้นน่ะดอกเพิ่นขึ้นอันตันเลยเป็นตาแกงแซ่บขนาดพี่น้อง เบิ่งแหน่ดอกเพิ่นแข็งอันตันอยู่เนาะพี่น้องเนาะ พี่ดอกหนึ่งจ้ะ พี่น้อง เห็ดตับเต่าดอกแรกของมื้อนี้เลยจ้ะ นี่ เห็ดตับเต่าจ้ะพี่น้อง ส่วนตัวนี้ เห็ดผึ้งเขาจ้ะพี่น้องจ้า เห็นบ่ ป๊าดติโถ กำลังงามแล้วจั่งซี้แหมเนาะพี่น้องเนาะมาเก็บกันเลยจ้า เห็ดผึ้งเขากำลังออกพี่น้อง เอ๊ะงามๆเลยพี่น้องจ้า ดอกน้อยๆกำลังมี เป็นราขาวๆอยู่จ้ะ ไปเอาดอกพุ่นต่อจ้ะ มีผู้มาเห็นบาดนี้ฮะ คือได้บานเฒ่าบัดพี่น้อง เห็ดผึ้งแย้ดอกบักใหญ่หนึ่ง ผึ้งตองจ้ะพี่น้อง โอ้ย หัวหลุดจ้อย เห็ดผึ้งตองดอกงามๆพี่น้อง อืม เห็ดตับเต่าจ้า สวยๆจ้ะพี่น้อง เห็ดตับเต่าดอกนี้อยู่ในป่าพี่น้องเห็นบ่ ดอกบานบักใหญ่หนึ่ง มื้อวานก็บ่ได้มาหาเห็ดเหลืองนะพี่น้อง หาเห็ดผึ้งทามพี่น้อง มื้อวานไปเก็บเห็ดผึ้งเขาให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ไปเก็บทั้งสองเห็ดเลยเนาะจ้ะ เห็ดผึ้งเขาอยู่ริมมูลพี่น้อง ดอกงามๆเลยจ้ะ ไปไปเก็บดอกพี้กัน มีจักดอกเด้อพี่น้อง เห็นอยู่นี่สองดอกจ้ะ นี่งามๆเลยพี่น้อง เบิ่งแหน่พี่น้องเห็ดบานเบิด บ่มีคนมาเบิ่งเนาะ เสียดายเนาะพี่น้องเนาะ บานเลย แต่ว่าก็ยังแข็งอยู่จ้ะ ใช้งานได้เลย เอาอีกดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง คันแม่นมื้อวานนี้สิดำ ดอกสีดำดำอยู่นะจ้ะ มื้อนี้เพิ่นออกเหลืองแล้ว โอ้ยเสียดายเนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้มาป่าเห็ดเหลือง เอาล่ะพี่น้อง เห็ดปลวกไฟกำพร้าดอกเดียว ก็มีดอกเดียวล่ะพี่น้อง ตั้งแต่สองมื้อก่อนก็ได้อยู่นี่สองดอกพี่น้อง มันคือออกแนวนี้ล่ะหึ เพิ่นน่าสิเซาออกแล้วยังออกอยู่นะ เห็นสองไข่
โอ้ คันแม่นมันแดดส่องออกมันก็สิ เห็นกว่านี้อยู่ดอก ไปฮอดไสอบ คือบ่ทันได้ฮอด
พ้อพี่น้องป่าเพิ่นว่าหั้นจ้ะ เพิ่นกำลังเข้ามาว่าซั้น พี่น้องเบิ่งอิหยังนี่ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งทาม หรือว่าเห็ดตับเต่าจ้ะพี่น้อง กำลังออกดอกน้อยน้อยจ้ะพี่น้องจ๋า ป๊าด เอา เอาเท่า เอาได้เนาะจ้ะ มันเป็นเห็ดผึ้งตีนต่ำดอกพี่น้อง อยู่บ้านเอิ้นเห็ดผึ้งตีนต่ำก็เอิ้น เห็ดผึ้งเหลืองก็เอิ้นพี่น้อง เอาดอกใหญ่ใหญ่มันเนาะ เพิ่นสิดอกบ่ใหญ่แรงเท่าเห็ดผึ้งทามใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ ไปเอาพี่น้อง ดอกน้อยๆมันจงไว้เพิ่นใหญ่เนาะจ้ะ อ่าไปเอาทางพู้นอีกจ้ะสองดอก มีหมู่เพิ่นบ่น้อพี่น้อง เปียกฝนหมอกหลอกเลย สามดอกงามๆเลยจ้ะพี่น้อง เกือบเฒ่าจ้ะพี่น้องดอกนี้ หนักน้ำล้มแป้งยางเลยพี่น้อง ป๊าดเห็ดผึ้งตับเต่าพี่น้องงามๆพู้นน่ะ ป๊าดเป็นตาแกงแซ่บฮ้าย ดอกนี้แนมมาว่าแต่แม่นใบไม้พี่น้อง เนี่ย ปานเห็ดหลินจือโลดพี่น้องเอ้ย
มาทางไหนนี่
มาทางแดง
บ่
งามบ่ ดอกหนุ่มๆเลย
เออ
จ้า เอ้ย งามคักเนาะ ดอกกำลังออกหนุ่มๆ พู้นเอ้ย คักบ่ เห็ดหยังเนาะพี่น้อง แม่นเห็ดมันปูบ่พี่น้อง เห็ดมันปูใหญ่บ่ มาเอาผลไม้ป่าพี่น้อง บ่มีปัญญาขึ้นกิน เอาตัวมันหล่นนี่แหละพี่น้อง ในสภาพดีๆงามๆอยู่ โอ๊ยแต่หวานเนาะจ้ะ หน่วยใหญ่ใหญ่ เอามาใส่กะต่าเบิ่งก่อนนะ ดอกหนุ่มๆงามๆพอดีเลยพี่น้อง คือถือกินคักแท้พี่น้องดอกนี้ มีหยังในนี้พี่น้อง หญ้าปุ่มเปา เอาออกก่อนพี่น้องมันสิบาดมือ เห็นบ่ อืม หล่มแปงแยงอยู่พี่น้อง ยังดอกแข็งดีอยู่ จ้ะ เห็ดผึ้งเนียนน้อยพี่น้อง เหลืองๆ ออกขมๆเด้อจ้ะ เห็ดชนิดนี้มันจะขม เห็ดผึ้งดำๆนี่เห็ดผึ้งข้าวจี่พี่น้อง แกงแล้วเพิ่นก็สิดำเนาะจ้ะ เป็นสีดำ เห็ดมันปูกำลังออกพี่น้อง บ่ทันได้ใหญ่ดีอยู่ ยังดอกน้อยๆอยู่พี่น้องพู้นน่ะ ป๊าดติโถ ใกล้จะได้ผัดไข่แล้วพี่น้อง ผึ้งเขาจ้ะพี่น้อง ผึ้งตองพี่น้อง เห็ดผึ้งตองพี่น้อง ผึ้งตองดอกงามๆเลยจ้าพี่น้องจ้า พุ่นน่ะ เก็บเห็ดบักอือก่อนพี่น้อง หรือว่าเห็ดบดดินเนาะ บางบ้านเพิ่นก็เอิ้นเห็ดบักอือ บางบ้านก็เอิ้นเห็ดบดดินพี่น้อง เคยเก็บอยู่นี่พี่น้องก็เลยย่างมาเลาะเบิ่ง ออกอีหลีจ้ะพี่น้องจ้า เห็ดปลวกไฟจ้าพี่น้อง เบิ่งแหน่ เฒ่าแล้วล่ะบานแล้วพี่น้องเอ้ย ออกหลายบ่ มีฮอดเห็ดแดงพร้อมพี่น้อง ออกบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ เห็นอยู่บ่จ้ะน่ะน่ะ ไปเก็บกันเลยจ้ะพี่น้อง ถอนเลยได้บ่ สิขึ้นบ่พี่น้องว่า อ๋อ ขึ้นอยู่จ้ะพี่น้อง โอ้ยหมานรอบสิกลับบ้านจ้ะพี่น้อง พ่อใหญ่ก็โทรมานำแล้ว สงสัยทีมงานฮอดรถกันเบิดซุคนแล้ว เอ้า อย่าว่าจั่งซั้นจั่งซี้พี่น้อง ให้เก็บเห็ดปวกก่อนว่าซั้นเถาะน้อ เดี๋ยวสิไปพาไปส่องเบิ่งหม้องเคยเก็บอีกหม้องหนึ่งจ้ะ ถ้าเห็นก็สิถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าล่ะเนาะ อ้าว บานแล้วดึงง่ายฝนก็ตก ดินหล่มพี่น้อง เกือบบ่ได้กินเนาะพี่น้องเนาะ เกือบบ่ได้กิน เกือบบ่เห็นเพิ่น เกือบย่างกาย ตัวพี่น้อง หมู่นี้ได้พอสิบดอกบ่น้อนี่เนาะ จ้า โอ้ยหมานๆพี่น้องเอ้ย หมานๆพี่น้อง เห็ดปวกจ้า บานแป้งแซงเบิดแล้วพี่น้อง เก็บเลยเนาะจ้ะ ถอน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  ถอนง่ายปานหยังพี่น้องฝนตกห่ำ ออกน้อยโพดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อวานพ่อใหญ่เพิ่นก็ได้คือกันเห็ดปวก แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นบ่มักเข้ากล้องพี่น้อง ร้อยถ่ายเอาตั่ว เพิ่นก็ได้คือกัน แต่ว่าพ่อใหญ่เพิ่นก็ย่างเพราะพ่อใหญ่เนาะ เลยบ่ได้เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้องจ้ะ ไสน้อกะต่ายายกะต่าใหญ่บาดนี้ พี่น้องเอ้ย เอ้า หมู่นี้ก็ได้พอซาวสามสิบดอกบ่น้อพี่น้อง พี้มาเบิ่งพี้บาด ดอกหานมันบ่ตัวนี้พี่น้อง หรือออกพร้อมกันบ่ ตัวนี้คือทรงสิเฒ่ากว่าหมู่แท้ เนาะพี่น้องว่าบ่ มีอีกบ่พี่น้อง เอ้าค่อยว่ากันหาก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เห็ดผึ้งตองพี่น้อง ปาดงามคักพี่น้องกำลังจูมพอดีเลยเท่ากับบานเบิดพี่น้อง บานกระดอกแข็งดีอยู่ดอกจ้ะ พี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดนำกันเด้อพี่น้อง พุ่นน่ะ ดอกตูมมันก็มีพี่น้องอยู่ทางในพุ่น พุ่นดอกตูมเพิ่นสองดอก อยู่ในหูพี่พี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ จูมงามๆเลยพี่น้อง เห็ดไข่เขียว เห็ดจิ้นพี่น้อง เห็ดจิ้นตัวนี้กำลังออกคือกันนี่พี่น้อง ไว้มันใหญ่จักหน่อยมาเอาไปซุปเนาะ ผึ่งเขางามๆพี่น้อง ว่ามันแม่นเห็ดปวกพี่น้อง ปวกตาบพี่น้อง ดอกนี้มันเหลือหลอดได้จังไดพี่น้อง อยู่เป็นแปลนนี่ไหมฮะ นี่อยู่ข้างโพ้นหน่วยนี่แหมพี่น้อง คนคือบ่เห็นแหม มาเก็บเห็ดดอกนี้กันมาพี่น้อง เบิ่งแหน่ล่ะ ดินเปื้อนเบิดพี่น้องเอ้ย ฝนตกแห้งหลาย เบิ่งแหน่ ดอกบักใหญ่เบ้อเร่อเบ้อร่าเลยพี่น้อง เปื้อนดิน ฝนตกใส่ ดอกน้อยๆกำลังออกพี่น้อง เห็ดผึ้งขมกับพ่อเห็ดผึ้งขม เห็ดผึ้ง ตับเต่ากับพ่อเห็ดตับเต่าพี่น้อง เห็ดผึ้งขมจ้ะ ตับเต่าจงไว้หั่นละให้เพิ่นใหญ่จ้ะ ว่าแต่แม่นบ่แม่นดอกเห็ดพี่น้อง ดอกเห็ดตัวนี้ เบิ่งแหน่พี่น้อง โอ้ย ออกไตอันนี้ งามคักพี่น้อง สองดอกจ้า เอ้ย งามๆเลยเนาะ
เออเบิ่งแหน่พู้น
ตาสะอ่อน
เออ
งามปุดๆเลย
บ่แล้วยายก็
พี่น้อง เห็ดกำลังออกใหม่จ้ะ งามๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า เก็บเก็บเก็บจ้ะพี่น้อง เก็บเห็ดเก็บเห็ดจ้า เอ้ย ดอกงามๆพี่น้อง สองดอกจ้ะมันมันพี่พี่น้องเห็ดเริ่มออกใหม่จ้ะ พอดีคำเลยจ้ะ เห็ดขี้เถ้าจ้ะงามๆเลย งามงามงามเห็ดกำลังออกพี่น้องน้อยๆแน่ๆแม่มันซ่อนเนาะ เห็ดขี้เถ้าดอกงามๆพี่น้อง คุณนะ เปิดติโถ เห็ดขี้เถ้ากำลังออก เห็ดเผิงท่ามเห็ดตับเต่าน้อยกำลังออกเด้อพี่น้องเด้อ งามๆจ้าพี่น้อง เห็ดเผิงน้อยพี่น้อง พี่ พามาเอาเห็ด เผิงท่าม ดอกงามๆพี่น้อง งามคักพุ่นน่ะ งามเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดกำลังออกจ้าพี่น้อง ไป เห็ดอันนี้ก็กินได้เด้พี่น้อง ดอกน้อยๆ นี่ดอกน้อยๆมันพี่น้องเอาไว้ก่อน อันนี้ก็กินได้เด้พี่น้อง เพิ่นกินบ่เป็นพี่น้องนี่เพิ่นเลยเก็บถิ่มแหมเสียดายเนาะ เห็ดกำลังออกพี่น้อง ดอกน้อยๆนี่เนี่ย จงไว้จ้ะน้อยโพด แม่นหยังล่ะพี่น้องบานนี่ คือยังมาพ้อเห็ดไข่ที่นี่ หึ กำลังสิขึ้นรถแล้วพ้อเห็ดไข่พี่น้อง พุ่นน่ะ เอ้ยเก็บใส่กระตาซะแล้วเนาะ พี่ดอกหนึงจ้ะพี่น้อง เห็ดไข่น้อย อ้าว บ่แม่นแต่เห็ดไข่พี่น้อง เห็ดเผิงก็มี <laughs> โอ้ยหมาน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 พี่น้องหมานหมาน จ้า ปาดพี่น้องเห็นหยังบ่ เห็นหยังบ่นี่พี่น้องเห็นละโงกใหญ่จ้าเพิ่งแน่ งามคักพี่น้อง เก็บนำกันเลยจ้า ปิดจอบดอกสุดท้ายได้เห็ดละโงกจ้ะพี่น้องจ้ามื้อนี้ก็หมานหมานอยู่พี่น้องเห็ดงามๆจ้ะพี่น้องจ้า พ่อใหญ่เราได้อยู่ป่าซาดจ้ะพี่น้อง มันๆจ้า มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องเก็บเห็ดจนพู้นน่ะพี่น้องเบิ่งเกือบเต็มตาเต็มบุงอยู่เนาะพี่น้องเห็ดปวกก็ได้เห็ดละโงกก็ได้พี่น้องงามๆเลยจ้ามื้อนี้เก็บเห็ดผึ้งเขาเนาะจ้าเนาะมื้อวานก็เก็บเห็ดผึ้งเขาพี่น้องเบิ่งจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่ติดตามยายกระต่ายใหญ่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเพราะเป็นกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งต่อไปเนาะจ้าสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆที่ติดตามยายกระต่ายใหญ่เนาะจ้าเนาะเบิ่งเห็ดละโงกข้าวดอกใหญ่ๆพี่น้องเห็ดดอกงามๆจ้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้าบ๊ายบายเฮ้ย
สมงามแต่เนาะเจ็บกันนะ
ไปไปเก็บเห็ดจากป่ามาแล้วก็มาเก็บเห็ดอยู่นาอีก
เฮ็ดเฟือง
เห็ดเฟืองงามคักเห็ดธรรมชาติเบิ่งแหน่
อ้า ยเฮ็ดธรรมศาสตร์สมงามมาแท้
พุ่นน่ะป๊าดติโถเก็บเก็บเก็บไปพี่น้องไปเบิ่งทางพี่ต่อ
ไปเบิ่งสักคน
พี่พี่เบิ่งแหน่เบิ่งแหน่
แม่น
เห็นบ่พี่น้อง
เอ้ยจะมาขากาแท
งามคักมาเบิ่งทางพี่มาเบิ่งทาง้พี่เอ๊ะพี่น้องเห็ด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 งามคักบาดนี้เห็ดเฟืองเห็ดเฟืองพี่น้องเห็ดเฟืองเกิดธรรมชาติเด้ออู้ยได้เป็นโลพุ่นเด้นี่ป๊าดงามคักพี่น้องงามงามงาม
ออกหลายเนี่ยนี่
ออกหลาย
มันบ่หมก บ้านเห็ดปวกอรด
เฮ็ดธรรมชาติไว้เนาะ
เห็ดธรรมชาติ
เขาออกอยู่ไหนหน่อยแต่ก่อนมัน
พี่พูนกองหนึ่งบ่แม่นน้อยๆ
เก็บเทื่อมีแต่ผู้จัดการให้
เฮ้ย
มีแต่สั่ง